เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 27 พฤษภาคม วันนี้ครับไปเริ่มกันที่ดีลที่ต้องบอกว่ามาแรงที่สุดในเวลานี้กับการตามล่าตัวเลียมดีแลบกองหน้าวัย 22 ปีจากอิปสวิชทาวน์ที่มีโอกาสสูงว่าจะได้กลายเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้ถัดจากมาริอุสคุนญ่ากองหน้าจากวูฟแฮมตันโดยจากรายงานของทางรอบดอลสันนักข่าวจาก ESPN นะครับได้ออกมาเปิดเผยเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงเรื่องโครงสร้างการชำระเงินในส่วนของค่าฉีกสัญญาจำนวน 30 ล้านปอนด์ของเลียมดีแลบกับทางอิปสวิชทาวน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้วยที่ตอนนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจสุดท้ายของนักเตะแล้วครับว่าจะตอบรับการย้ายร่วมทัพปีศาจแดงของเราหรือไม่ในส่วนเรื่องสัญญาส่วนตัวครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ตกลงกับเอเย่นของนักเตะไว้แล้วเช่นกันและตัวของเลียมดีแลบเองนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วเมื่อช่วงประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนด้วยที่แมนเชสเตอร์อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ตอนนี้ครับเชลซีอาร์เซนอลและก็นิวคาสเซิลซึ่งได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งหมดก็เป็นอีก 3 ทีมครับที่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับนักเตะตัดสินใจไปแล้วด้วยเช่นกันและที่เหลือจากนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเลียมดีแลบแล้วละครับว่าเขาน่ะจะเลือกเส้นทางไหน ไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวมาแรงและก็มีรายงานเยอะมากครับในช่วงดึกที่ผ่านมาก็คือดีลระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรอันเอมเบอร์โมแนวรุกวัย 25 ปีของเบรนท์ฟอร์ดที่มีหลายสื่อเลยครับกำลังเล่นข่าวว่าทัพผีแดงของเรากำลังให้ความสนใจแข้งตัวเก่งของทีมผึ้งน้อยและก็สนใจจะดึงตัวมาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้ทันทีด้วยทั้งนี้ครับจากอัปเดตที่น่าเชื่อถือของฟลาบิสโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังก็ได้ออกมาร่วมยืนยันข่าวนี้เช่นกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจไบรอันเอมเบอร์โมจริงครับและกำลังติดตามนักเตะอย่างใกล้ชิดด้วยโดยสโมสรมองว่าเขาเป็นนักเตะแห่งอนาคตและก็สามารถที่จะสร้างผลกระทบได้ทันทีและตัวเขาก็พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้วแถมก็ยังได้รับคำชื่นชมจากคนในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมากอีกด้วยอย่างไรก็ตามในตำแหน่งของเอมเบอร์โมที่คาดว่าจะเข้ามาเล่นพื้นที่เบอร์ 10 หรือว่าหลังหน้าเป้านั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีตัวเลือกอื่นๆอยู่ในลิสต์ครับดังนั้นอาจจะยังไม่เร่งรีบอะไรหรือว่าเดินหน้าเจรจาทันทีทันใดเนื่องจากว่าเบรนท์ฟอร์ดก็ตั้งค่าตัวไว้ถึง 60 ล้านปอนด์ในขณะที่นักเตะเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นก็คือถึงซัมเมอร์หน้าครับในขณะที่ร็อบดอลสันก็ยังได้เผยความเชื่อมโยงระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแข้งตัวเก่งทีมชาติแคเมรูนรายนี้ด้วยว่าทีมผีแดงของเราเนี่ยได้มีการติดต่อพูดคุยเบื้องต้นกับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วรวมถึงทางเอเย่นของนักเตะถึงการย้ายทีมของไบรอันเอมเบอร์โมซึ่งตอนนี้รายละเอียดที่ชัดเจนอาจจะยังมีไม่มากแต่ก็ถือว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างมากแล้วครับสำหรับดีลระหว่างเอมเบอร์โมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปอัปเดตกับดีลของมาเดอุส คุนญ่ากันหน่อยนะครับหลังตอนนี้มีการยืนยันว่านักเตะตอบตกลงย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงของเราแล้วทั้งนี้ครับล่าสุดทางคริสวีเลอร์สายข่าวแมนยูจากเดลี่เมลได้ออกมาเปิดเผยว่ามาเดอุส คุนญ่าอาจจะเดินทางไปยังแมนเชสเตอร์เพื่อตรวจร่างกายในสัปดาห์นี้ทันทีครับและในฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คาดหวังว่าจะสามารถปิดดีลนักเตะให้ได้ก่อนสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทางมาเทอุส คุนญ่าก็ได้โพสต์อำลาแฟนๆทีมหมาป่าวูฟแฮมตันเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันและก็ได้ยืนยันว่าเขากำลังจะอำลาวูฟแฮมตันสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามข่าวที่ออกมาครับด้วยเขาได้กล่าวร่ำลาแฟนๆทีมหมาป่าว่า ซีซั่นนี้ช่างเหลือเชื่อมากๆแต่มันก็น่าเสียดายที่เราไม่ได้ไปถึงจุดที่เราตั้งเป้าเอาไว้แต่เราทุกคนก็ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อทำให้คุณภูมิใจและผมรักแฟนๆทุกคนนี่อาจจะเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาทั้งหมดนี้เป็นไปได้ก็เพราะว่าความทุ่มเทและก็ความรักที่ผมมีต่อสโมสรแห่งนี้ผมกลายเป็นนักเตะบราซิลที่ยิงประตูต่อซีซั่นมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกร่วมกับโรเบโต เฟมิโนและก็กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ผมก่อความผิดพลาดและก็ทำหลายอย่างถูกต้องแต่นั่นก็เพราะผมรักสโมสรแห่งนี้และกับสิ่งที่ผมต้องการทำมาตลอดก็คือการทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้กับวูฟแฮมตันซึ่งมันก็สำเร็จแล้วในซีซั่นนี้และในท้ายสุดนี้ผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนสำหรับความรักที่มอบให้ผมจริงๆทั้งนี้สำหรับมาดิอุส คุนญ่านะครับจบซีซั่นกับวูฟแฮมตันด้วยผลงาน36เกมทุกรายการยิงได้17ประตูและก็อีก6แอสซิสต์ด้วยกันครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของคาเซมิโร่แดนกลางตัวเก่าวัย 33 ปีของทีมผีแดงเรากันนะครับที่ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าตัวด้วยเมื่อทางคาเซมิโร่นั้นได้กลับไปติดทีมชาติบราซิลอีกครั้งหลังคาร์โล อันเชโลติกุนซือคนใหม่เนี่ยเพิ่งจะประกาศรายชื่อ 25 ขุนพลทัพแซมบ้าบราซิลสำหรับแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเกมที่จะพบกับเอกวาดอร์และก็ปารากวัยในวันที่ 5 และก็ 10 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับซึ่งก็ถือเป็นการคัมแบ็กสู่ทัพเซเลเซาในรอบกว่า 2 ปีของเจ้าตัวอีกด้วยนอกจากนี้ครับอันโตนี่ที่กำลังเล่นด้วยฟอร์มสุดยอดที่เรอัลเบติสก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติบราซิลอีกครั้งเช่นกันและก็เป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีด้วยครับอีกรายที่น่าสนใจนะครับก็ต้องเป็นมาดิอุส คุนญ่าว่าที่แนวรุกตัวใหม่ของทีมผีแดงเราก็ถูกเรียกตัวติดทีมของดอนคาโลเช่นกันแต่สำหรับในรายของมาดิอุส คุนญ่าก็ถือว่าเป็นขาประจำของทีมชาติบราซิลอยู่แล้วครับในช่วงหลังมานี้ เรามาต่อกันที่ความเห็นของรอยคีนตำนานกัปตันทีมครับที่เขาได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีหน้าว่าทุกอย่างมันต้องดีขึ้นต้องดีขึ้นกว่าในซีซั่นนี้เหมือนที่อาโมริมกล่าวไว้หลังจบเกมกับแอสตันวิลล่าเพราะว่ามันจะแย่ไปกว่าที่เป็นในซีซั่นนี้ไม่ได้อีกแล้วพร้อมกันนี้รอยคีนยังได้แนะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะพยายามซื้อนักเตะในพรีเมียร์ลีกเข้ามาร่วมทีมมากกว่าจะซื้อลีกอื่นเข้ามาเชื่อว่าทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นครับโดยต่อเรื่องนี้รอยคีนได้ออกมาแสดงความเห็นว่า ปีหน้าพวกเขาจะแย่ไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมล่ะ พวกเขาแย่ไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว พวกเขาจะต้องปรับปรุง เห็นได้ชัดว่าสัญญาของนักเตะบางคนจะหมดลงแล้วด้วย พวกเขาเนี่ยจะต้องแยกย้ายออกไป เราต้องไปหานักเตะใหม่เข้ามา พวกเขาจำเป็นต้องดึงนักเตะที่รู้จักพรีเมียร์ลีกเข้ามาร่วมทีม นักเตะที่เซ็นสัญญาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นนักเตะที่ไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อน และพวกเขาก็ต้องดิ้นรนเพื่อปรับตัวให้เข้ากับมัน ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องกลับไปที่พื้นฐานและก็คว้านักเตะที่เก่งและก็มีประสบการณ์จริงๆ ที่รู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี เป็นนักเตะที่แข็งแกร่ง ซึ่งสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ในทุกสัปดาห์ และก็มีผลงานได้ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าการที่ทีมจะกลับไปท้าทายแชมป์ลีก แต่คือการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปขึ้นไปอยู่ในอันดับบนตารางของคะแนนให้ได้อีกครั้งนั่นแหละคือเป้าหมายแรกเลย จากนั้นครับรอยคีนก็ได้เสริมต่อถึงการกล่าวสุนทรพจน์หลังจบเกมกับแอสตันวิลล่าของรูเบนอาโมริม ที่เขาได้ย้ำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดีขึ้นในปีหน้า ก่อนที่เขาครับจะบอกว่าอาโมริมน่ะโชคดีมากที่ยังอยู่ในตำแหน่ง เพราะว่าหากเป็นที่อื่นนะเขาอาจจะกระเด็นไปแล้วก็ได้ โดยต่อเรื่องนี้ครับรอยคีนได้แสดงความเห็นอีกว่า ผมแอบอมยิ้มนะหลังจากที่อาโมริมกล่าวสุนทรพจน์นั้น เราจะดีขึ้นกว่านี้ ซึ่งคำพูดนี้ผมเชื่อเขานะ เพราะมันคงไม่สามารถแย่ไปกว่านี้ได้อีกแล้ว การที่จบต่ำกว่าอันดับที่ 10 ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรป แต่ก็ยังดีที่ไม่ตกชั้น เขามาเพียงครึ่งซีซั่นแต่ก็คงจะได้บทเรียนที่หนักหนามากสำหรับการประเมินพรีเมียร์ลีกที่ต่ำเกินไป เขาโชคดีมากๆด้วยที่ยังได้อยู่ในตำแหน่ง เพราะว่ามีผู้จัดการทีมเพียงไม่กี่คนบนโลกนี้หรอก เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับสโมสรฟุตบอลระดับใหญ่ขนาดนี้ จะสามารถทำงานอยู่กับสโมสรของตัวเองต่อไปได้คำแนะนำของผมก็คือคุณต้องเสริมนักเตะที่มีประสบการณ์จากการเล่นในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ขายนักเตะที่ไม่จำเป็นออกไปได้แล้ว ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะเสียท่าให้กับเอเย่นนักเตะและสัญญายาวๆ ค่าเหนื่อยมหาศาลจึงทำให้เมื่อพวกเขาใช้ไม่ได้ก็ขายใครออกไปไม่ได้เช่นกัน ผมเคยบอกกับรูเบนอาโมริมว่าผมจะตัดสินเขาหลังจากจบซีซั่นที่ 2 แต่ผมเชื่อว่าเขาจะผ่านมันไปได้นะ และก็จะมีซีซั่นที่ 3 ที่ 4สำหรับเขารออยู่ด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 27 พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ